ใกล้หมดปีแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราควรจะกลับมารีวิว Facebook Fanpage ของคุณเพื่อจะดูว่าจะปรับแต่งอย่างไรเพื่อจะให้พร้อมกับการทำการตลาดออนไลน์ของปีหน้านะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะปรับแต่ง Facebook Fanpage ของคุณตรงจุดไหนบ้าง เพื่อจะช่วยทำให้ธุรกิจออนไลน์ของคุณดีขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ พอใกล้จะถึงสิ้นปี ผมก็ต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่า Facebook Fanpage ของผมเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง เพราะเราใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ในการยิงแอดมาโชกโชนเลย พอถึงสิ้นปีก็มีเวลาที่จะกลับมารีวิวดูว่ามีจุดไหนบ้างใน Facebook Fanpage ของเราที่ควรจะปรับปรุงเพื่อจะพร้อมสำหรับปี 2565 นะครับ ทั้งในมุมการทำการตลาด และในมุมการยิงแอดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้เราคุยเรื่องนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เหตุผลที่ผมมาคุยเรื่องการปรับปรุงแฟนเพจนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายิงแอดมาหลายบาทพอสมควรเลย ถ้าเรามีเวลากลับมารีวิวเพื่อจะปรับปรุง Facebook Fanpage ของเราเนี่ยก็หวังว่าการยิงแอดในปี 2565 เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เพราะโดยธรรมชาตินะครับ เวลาคุณยิงแอดไปให้ลูกค้าเห็นเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการซื้อสินค้าของคุณจริงๆเนี่ยหลายๆ คนเขาจะคลิกเข้ามาเพื่อจะมาส่องแฟนเพจของคุณนะครับเพื่อเช็คความน่าเชื่อถือ ดังนั้นการปรับปรุง Facebook Fanpage ของคุณเนี่ยจะมีส่วนช่วยเพื่อจะเสริมความมั่นใจให้กับลูกค้า เป็นการสร้างแบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณจะฝังข้อมูลต่างๆ เพื่อจะดักลูกค้าที่เช็คข้อมูลในธุรกิจของคุณครับ สิ่งที่คุณควรจะรีวิวแล้วก็ปรับปรุงแฟนเพจของคุณนะครับ ข้อ 1 ผมให้ชื่อว่าตัวตนของแฟนเพจของคุณ ให้คุณมองอย่างนี้นะครับว่า Facebook Fanpage ของคุณเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ของธุรกิจของคุณ เพื่อที่จะสร้างแบรนด์ให้ลูกค้ามั่นใจ ดังนั้นองค์รวมของแฟนเพจ ตั้งแต่ภาพหน้าปกนะครับ ภาพ cover picture profile หรือโพสต์ต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ บนเพจของคุณเนี่ยมันควรจะสะท้อนตัวตนธุรกิจของคุณ ตัวตนธุรกิจก็อย่างเช่น จุดเด่นของสินค้า หรือความเชี่ยวชาญด้านบริการที่คุณต้องการจะนำเสนอให้ลูกค้ารับทราบนะครับ ดังนั้นคุณอาจจะต้องกลับเข้าไปในแฟนเพจของคุณและลองทำตัวเป็นลูกค้าครับ เข้าไปในแฟนเพจจินตนาการดูซิว่าเมื่อลูกค้าเข้าไปในเพจของคุณแล้วเขามีความรู้สึกได้รับรู้ข้อมูลอย่างไรบ้าง และให้คุณพยายามปรับแต่งแฟนเพจของคุณเพื่อจะสะท้อนแสดงตัวตนภาพลักษณ์ของธุรกิจออกมาตามที่คุณต้องการ สะท้อนออกมาบนหน้าแฟนเพจของคุณครับ ถ้าคุณคิดไม่ออกว่าจะเริ่ม ปรับปรุงแบบไหนนะครับ ผมว่า key สำคัญเริ่มแรกเลย ภาพสวยคมชัดครับ key สำคัญของการที่จะทำให้เขามีความรู้สึกถึงภาพลักษณ์ของธุรกิจของคุณเนี่ยมันผ่านมาด้วยภาพวิดีโอ หรือคอนเทนต์บนแฟนเพจของคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณเน้นภาพสวยคมชัดเข้าไว้ครับ ภาพ cover หรือภาพหน้าปกบนหัวสุดของ Facebook Fanpage นะครับ ขนาดที่แนะนำคือ 851 คูณด้วย 315 พิกเซลนะครับ ภาพจะสมส่วนพอดีเลยนะครับ ถ้าเป็น Picture Profile จะเป็นรูปเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่เขาแนะนำคือ 170 คูณ 170 พิกเซลนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ Picture Profile เนี่ยคุณเวลาคุณโพสต์อะไรเข้าไป แล้วแต่หรือคุณจะนำไปยิง ad โฆษณา Picture Profile จะติดไปด้วยเสมอนะครับ งั้น Picture Profile ขอให้มันเป็นภาพที่มีสมส่วนได้ขนาดนะครับ ส่วนคอนเทนต์ต่างๆ บนหน้า Facebook Fanpage นะครับ ถ้าผมให้ท่านแนะนำนะครับ ผมอยากให้คุณใช้ภาพเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1080คูณ1080 พิกเซลครับ 1080คูณ1080 หรือถ้าจะเป็นภาพแนวนอนเนี่ยขอเป็น 1200คูณ628 พิกเซลนะครับ ทั้ง 2 ขนาดเนี้ยจะช่วยคือมันโพสต์ได้แล้วก็ถ้าคุณจะดึงโพสต์ไปยิง ad ด้วยเนี่ยจะเป็นภาพไซส์กำลังพอดีที่จะไปยิง ad ด้วยครับ ผมขอมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปรับแต่งภาพต่างๆ บนหน้า Facebook Fanpage ของคุณนะครับ ไปดูที่หน้าจอเลยครับ หน้าจอที่ผมแสดงอยู่นี้เป็นหน้าจอของแฟนเพจ SME JUMP นะครับ ภาพด้านบนนี่เรียกว่าภาพหน้าปกที่ผมว่านะครับ cover page นั่นเอง ภาพหน้าปกตัวนี้คุณควรจะต้องใช้ขนาดที่เหมาะสมตามที่ Facebook แนะนำเลยนะครับ คือขนาด 851 คูณด้วย 315 พิกเซล มันจะได้ขนาดพอเหมาะพอดีเลย ถ้าคุณเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในเพจอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะกดแก้ไขแล้วก็อัปโหลดรูปภาพใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนภาพ Picture Profile ก็คือตัวนี้ครับ เป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะเรียกว่าภาพโลโก้ก็ได้นะครับ ขนาด 170คูณ170 พิกเซล พอเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอมันมาเป็น Picture Profile เขาจะครอบกลมๆเข้าไปนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ คุณสามารถที่จะคลิกที่ตรงนี้เพื่อแก้ไขได้เลย แก้ไขรูป Picture Profile นี้นะครับ แล้วคุณก็สามารถใส่รูปโปรไฟล์ตัวใหม่ได้เลย ส่วนถ้าเป็นคอนเทนต์นี่ที่ผมแนะนำคือมีขนาดภาพอยู่ 2 ขนาดนะครับ ขนาดแรกคือขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยครับ 1080คูณ1080 พิกเซลครับ คุณให้ใช้ขนาดนี้มันจะเป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีเลย แล้วถ้าคุณไปยิงจะดึงโพสต์ตัวนี้ไปยิง ad ก็สามารถทำได้เลย จะเป็นขนาดที่พอเหมาะ แสดงทั้ง Facebook และ IG ได้พร้อมกันเลยโดยภาพภาพเดียวแบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็นแบบแนวนอนเพิ่นว่าในนี้ไม่มีแบบแนวนอนแต่ประมาณนี้เลยครับ ขนาด 1,200 คูณด้วย 128 ถ้าคุณจะทำคอนเทนต์ก็ยึด 2 ขนาดนี้ไว้เป็นหลักก่อนก็ได้ 1,200 คูณด้วย628 หรือ 1080 คูณด้วย 1080 คุณสามารถจะอัปเดตคอนเทนต์เพื่อจะสร้างภาพลักษณ์ของคุณ แล้วมีโพสต์ไหนจะดึงไปยิง ad ก็สามารถทำได้ทันที เพราะว่าขนาดภาพที่ผมแนะนำเนี่ยเหมาะสมกับการยิง ad ด้วยครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะใช้เวลานี้ในการที่จะเข้าไปเพื่อจะปรับปรุงคอนเทนต์ในหน้า Facebook Fanpage ของคุณเพื่อจะสร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจของคุณครับ ข้อที่ 2 เพิ่มเติมข้อมูลธุรกิจให้ครบถ้วนนะครับ การใส่ข้อมูลธุรกิจของคุณให้ครบถ้วนอยู่บนหน้าแฟนเพจเนี่ยก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถืออีกระดับหนึ่งนะครับ เช่นมีรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อเว็บไซต์ ชื่อ Line ID ของคุณแล้วก็รวมถึงปักหมุดสถานที่ที่เป็นร้านค้าหรือบริษัทออฟฟิศของคุณนะครับ นอกจากจะสร้างความน่าเชื่อถือแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะ พูดง่ายๆเหมือนเป็นการทำ SEO เล็กๆนะครับที่จะเพิ่มโอกาสให้ Facebook Fanpage ของคุณเนี่ยไปติดอยู่บน Google Search แบบธรรมชาตินะครับ ให้คุณโฟกัสไปที่คำอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะครับ พยายามเขียนให้กระชับประมาณ 2-3 ประโยคนะครับ เพื่อจะบอกให้ลูกค้ารับทราบว่าปรัชญาทางธุรกิจของคุณคืออะไร จุดเด่นจุดขายของสินค้าคุณคืออะไร หรือคุณมีความเชี่ยวชาญด้านบริการด้านไหนนะครับเพราะลูกค้าที่เขาจะซื้อสินค้าของคุณจริงๆเนี่ยเขาจะมาอ่านรายละเอียดเหล่านี้ครับ ก่อนไปต่อนะครับผมขอแทรกนิดเดียวครับ ถ้าคุณยังไม่ subscribe ช่องของเรานะครับรบกวนกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ส่งวิดีโอไปให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ถ้าคุณ subscribe อยู่แล้วก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอตัวนี้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเลยก็รบกวนกดไลค์รัวๆครับ ผมมาเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลธุรกิจที่คุณควรจะใส่ลงไปในหน้า Facebook Fanpage นะครับ ลองเข้าไปดูในหน้าแฟนเพจของ SME JUMP ครับ นี่คือหน้าแฟนเพจของ SME JUMP ตรงตำแหน่งที่เรียกว่าเกี่ยวกับหรือ about ตรงนี้แหละครับ ผมแนะนำให้คุณใส่ข้อมูลเข้าไปเพื่อจะทำให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเขาได้เข้าใจว่าธุรกิจของคุณเป็นยังไง แล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนเลยครับ เพราะจะมีผลต่อการที่จะทำ SEO เล็กๆนะครับ เพื่อจะให้ไปติดโดยธรรมชาติ ผมโชว์อะไรให้คุณดูก่อนเพื่อจะเป็นกำลังใจว่าคุณควรจะใส่ลงไปนะครับ เช่นนี้คือหน้า Google Search นะครับ เวลามี เว็บไซต์ที่เป็น Facebook ของ SME JUMP ขึ้นมา ถ้าคุณเห็นตรงนี้ครับ ข้อความตรงนี้ที่ Google เอามาเนี่ยนะครับ มันคือข้อความในตำแหน่งนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณเขียนอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงหน่อยอาจจะมีโอกาสทำให้คุณติดอยู่บน Google Search โดยธรรมชาติก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหมือนกับทำให้คุณมีกำลังใจในการ ทำตั้งใจเขียนข้อความเกี่ยวกับธุรกิจของคุณลงไป แต่โดยหลักการแล้วเพื่อจะแสดงความน่าเชื่อถือมากขึ้น ให้คุณใส่เต็มที่เลยครับ ตั้งแต่ปักหมุดแผนที่มีเว็บไซต์ มีเบอร์โทรศัพท์ มี Line ID ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ เพราะคนที่สนใจธุรกิจคุณจริง ๆ เขาจะอ่านดูครับว่าคุณเป็นใครเพื่อจะสร้างความน่าเชื่อถือสำหรับธุรกิจของคุณครับ ข้อที่ 3 นะครับ ขอให้คุณเพิ่มคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอเข้าไปครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสของคอนเทนต์บนหน้า Facebook แฟนเพจของคุณเนี่ย การมีคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจะซึมซับภาพลักษณ์ของเพจของคุณได้ง่ายมากขึ้นครับ คุณอาจจะทำโพสต์วิดีโอเพื่อจะแสดงจุดเด่น จุดขายของสินค้าของคุณ มีเพลงประกอบด้วย หรือจะเป็นคำบรรยายประกอบก็ได้ คุณทำวิดีโอแนะนำการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าในมุมต่างๆ เพื่อจะแสดงความเชี่ยวชาญในด้านบริการที่คุณมีให้กับลูกค้ารับทราบ การทำคอนเทนต์แบบวิดีโอเนี่ยมันจะช่วยทำให้เพจของคุณเนี่ยมีการเข้าถึงกลุ่มคนได้มากกว่าการทำคอนเทนต์แบบรูปภาพนิ่งอย่างเดียวนะครับ ข้อที่ 4 การตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้การตอบ กับลูกค้าในกล่องข้อความ Messenger นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาช่วงนี้รีวิวข้อความตอบกลับแบบอัตโนมัตินะครับเมื่อมีลูกค้าทักเข้ามาครั้งแรกเพจของคุณจะตอบกลับว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ให้คุณไปดูคำถามที่ถามบ่อย พร้อมกับคิดคำตอบเลยนะครับเพื่อจะทำให้ลูกค้าได้คำตอบหรือข้อมูลเบื้องต้นได้ทันทีนะครับฟีเจอร์เหล่านี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคุยกับลูกค้าทางแชทได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ถ้าคุณใช้ฟีเจอร์เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ เวลาช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่เรามีโอกาสกลับไปรีวิวดูครับ ว่าคำถามที่ถามบ่อยพร้อมคำตอบเนี่ยมันควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรไหม ดูจาก feedback ต่างๆ ที่ลูกค้าเขาถามเข้ามาในปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้การตอบแชทกับลูกค้าของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ผมขอมาชี้ตำแหน่งให้เพื่อให้คุณเข้าไปตั้งค่าข้อความตอบกลับนะครับ ก็อยู่ในหน้า Facebook Fanpage ของคุณครับ มาดูกันที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ นี่เป็นของ SME JUMP ทางด้านซ้ายมีเมนูนะครับ ให้คุณหาคำว่าการตั้งค่าเมนูการตั้งค่าหรือ Setting นั่นเอง พอเข้าไปแล้วก็การรับส่งข้อความหรือ Message เนี่ยนะฮะใส่ครับกดเข้าไปนะครับ ก็จะไปที่หน้าการรับส่งข้อความ และจะมีการตั้งค่าสำหรับการตอบอัตโนมัติอยู่ครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับให้คุณกดตั้งค่าได้เลย มันก็จะเข้าไปในหน้าจอที่ใช้สำหรับการตั้งค่าข้อความต่างๆ สิ่งที่ผมอธิบายในวิดีโอคือตัวนี้ครับ ข้อความตอบอัตโนมัติเมื่อมีคนทักคุณครั้งแรก จะว่าตอบว่าอย่างไรสำหรับ SME JUMP ผมก็บอกว่าถ้าอยากจะตอบให้อยากจะคุยกันได้อย่างสะดวกรวดเร็วให้ไปที่ LINE OA เพราะส่วนใหญ่เราจะมี คนดูแลที่ LINE OA มากกว่านะครับก็คุณสามารถสั่งตอบตรงนี้ได้เลย หรือมีคำถามที่ถามบ่อย คุณก็สามารถเซตอยู่ตรงนี้ได้เลย คุณก็อาจจะลองไปนั่งเล่นดูเพื่อจะปรับแต่งว่าตัวไหนเหมาะสมสำหรับคุณนะครับตอนนี้ถ้าคุณมีเวลาคุณสามารถผมคิดว่าให้คุณมารีวิวข้อความต่างๆ เหล่านี้เพื่อจะช่วยคุณในการทำการตลาดออนไลน์ในปีหน้านะครับ
ข้อที่ 5 ทำการยืนยันตัวตนบนเพจของคุณนะครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ Facebook รับทราบ และเป็นการเลี่ยงการถูกระงับการยิงแอดของคุณนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยยืนยันตัวตนเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ช่วงเวลาที่คุณพอมีเวลาเนี่ยทำการยืนยันตัวตนได้เลยครับ เพื่อจะทำให้เพจของคุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นในมุมมองของ Facebook นะครับโดยแอดมินทุกคนของเพจเนี่ยจะต้องทำการยืนยันตัวตน ข้อดีชัดๆที่ผมเห็นเลยนะครับ เวลาคุณทำการยืนยันตัวตนเนี่ยคุณจะโดนไฟบังคับให้ทำรหัส 2 ชั้นด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันจะช่วยทำให้บัญชี Facebook ของคุณเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น ผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับขั้นตอนการยืนยันตัวตนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ยวางไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คุณสามารถจะเข้าไปดูวิดีโอตัวนั้น และสามารถทำการยืนยันตัวตนได้ทันทีครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผมหวังว่าคุณพอมีไอเดียในการจะปรับปรุง Facebook Fanpage ของคุณนะครับ เพื่อจะทำให้คุณเนี่ยพร้อมสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ในปี 2565 นะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME JUMP แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ